การไปพบคุณหมอเพื่อขูดหินปูนทั่วไปกับการเกลารากฟันเพื่อรักษาโรคเหงือกหรือว่าโรคปริทันต์อักเสบเนี่ยมีข้อแตกต่างกันยังไงในคลิปนี้หมอเคนจะมีคำตอบให้นะครับ โดยปกติแล้วนะครับทันตแพทย์ก็จะแนะนำให้ทุกคนเนี่ยมาพบกับทันตแพทย์เพื่อรับการตรวจสุขภาพช่องปากแล้วก็ทำความสะอาดฟันหรือว่าการขูดหินปูนเนี่ยนะครับในทุกๆ6เดือนหรือว่า1ปี ก็ทั้งนี้ก็ขึ้นอยู่กับสภาพแล้วก็การดูแลทำความสะอาดของ แต่ละคนนะครับว่าคุณหมอจะนัดมา6เดือนหรือว่า1ปีโดยทั่วไปแล้วนะครับถ้าเกิดเป็นการขูดหินปูนธรรมดาเนี่ยคุณหมอก็จะใช้เครื่องมือนะครับ ที่เรียกว่า ultrasonic scaler ก็คือจะเป็นเครื่องมือที่มีการสั่นสะเทือนสูงนะครับในการที่จะจี้เข้าไปบริเวณผิวฟันส่วนใหญ่คุณหมอก็จะใช้วิธีการจี้ลงไปบริเวณที่เป็นขอบเหงือกนะครับเนื่องจากว่าหินปูนเนี่ยมักจะสะสมอยู่บริเวณขอบเหงือกหินปูนเกิดจากการที่เรามีคราบ จุลินทรีย์นะครับสะสมอยู่เป็นเวลานานแล้วเราไม่สามารถทำความสะอาดได้ดีพอทำให้คราบจุลินทรีย์เหล่านั้นนะครับเกาะแข็งตัวกันนะครับจนเกิดเป็นคราบหินปูนขึ้น ไอ้เจ้าเครื่องขูดหินปูนหรือว่า ultrasonic scaler เนี่ยนะครับก็จะมีหน้าที่ในการใช้การสั่นสะเทือนนะครับไปทำลายตัว คราบหินปูนที่เกาะอยู่บริเวณผิวฟันทำให้หลุดออกจากผิวฟัน ปกติแล้วนะครับถ้าเกิดเป็นการขูดหินปูนแบบธรรมดาเนี่ยคุณหมอก็จะใช้เครื่องมือนะครับแหย่ลงไปบริเวณขอบเหงือกนะครับแต่ว่าจะไม่ได้ลงลึกมากเพราะว่าปกติแล้วนะครับร่องเหงือกของคนเราจะมีความลึกอยู่ที่ประมาณ 2-4 มิลลิเมตรเท่านั้นนะครับ แล้วการแปรงฟันธรรมดาโดยการใช้แปรงสีฟันแบบปกติเนี่ย ในร่องเหงือกขนาด 2 มิลลิเมตรถึง 3 มิลลิเมตรเนี่ยการแปรงฟันโดยทั่วไปเนี่ยสามารถทำความสะอาดลงไปได้นะครับแต่ว่าถ้าเกิดมีร่องเหงือกที่ลึกเกินกว่านั้น ก็จะไม่สามารถใช้เครื่องมือปกติลงไปได้หรือว่าแปรงสีฟันก็ไม่สามารถทำความสะอาดได้ถึง ถ้าเราดูแลความสะอาดได้ดีพอสมควรนะครับเมื่อคุณหมอทำการขูดหินปูนเนี่ยก็จะไม่ใช้เครื่องมือ ultrasonic scaler เนี่ยลงไปลึกมากนะครับเนื่องจากว่า เหงือกของเราหรือร่องเหงือกของเราเนี่ยครับยังอยู่ในระดับที่เป็นปกติก็คือ 2-4 มิลลิเมตรนะครับ ในกรณีที่มันลึกกว่านั้นเนี่ยนั่นหมายความว่าท่านเริ่มจะมีอาการของโรคเหงือกหรือว่าโรคปริทันต์อักเสบแล้วนะครับเครื่องมือที่คุณหมอจะใช้ในการวัดร่องเหงือกเนี่ยเราเรียกว่า probe นะครับ probe เนี่ยจะเป็นเครื่องมือที่ใช้วัดร่องเหงือก ก็จะมีขอบมีขีดที่คุณหมอสามารถที่จะรู้ได้ว่าเมื่อเอาเครื่องมือเนี่ย แยงลงไปในร่องเหงือกแล้วเนี่ยนะครับร่องเหงือกเนี่ยมีความลึกเท่าไหร่ ยิ่งมีความลึกมากเนี่ยนั่นหมายความว่า เราจะไม่สามารถใช้แปรงสีฟันลงไปแปรงในร่องนั้นได้นะครับเนื่องจากว่าร่องเหงือกเนี่ยมันลึกเกินไป แล้วก็ไอ้ร่องเหงือกที่ลึกๆเนี่ยมันเกิดจากการถูกทำลายนะครับโดยเชื้อแบคทีเรีย ซึ่งเป็นสาเหตุของการเกิดโรคเหงือกอักเสบหรือว่าปริทันอักเสบ เพราะฉะนั้นนะครับในกรณีที่มีร่องเหงือกที่ลึกเกินกว่า 4 มิลลิเมตรนะครับคุณหมอก็อาจจะพิจารณาในการที่จะ ขูดหินปูนแล้วก็เกลารากฟันร่วมด้วยนะครับกรณีที่จำเป็นในการเกลารากฟันก็คือจะต้องมีหินปูนที่อยู่ใต้เหงือกนะครับ ปกติเนี่ยคุณหมอถ้าเกิดเราขูดหินปูนตามปกติเราทำความสะอาดฟันได้ดีอยู่แล้วเราไม่มีโรคเหงือกเนี่ยคุณหมอก็จะใช้แค่เครื่องมือขูดหินปูนนะครับทำความสะอาดลงไป ไม่ได้ลึกมากและไม่ต้องใส่ยาชาก็จะไม่เจ็บอาจจะมีอาการเสียวฟันได้บ้างนะครับแต่ว่าถ้ากรณีที่เราเป็นโรคเหงือกแล้วเนี่ยเราจะมีร่องเหงือกที่ลึกคุณหมอจะจำเป็นต้องใช้เครื่องมือเนี่ยลงไปลึกกว่าเดิมนะครับแล้วถ้าเกิดลึกลงไปมากๆอย่างเช่น4มิลลิเมตร5มิลลิเมตรเป็นต้นไปเนี่ยก็จะทำให้เราเนี่ยมีความรู้สึกเจ็บได้นะครับอันนี้จึงเป็นที่มาของคำว่าเกลารากฟันนะครับเนื่องจากว่าคุณหมอเนี่ยจะใช้เครื่องมือที่แตกต่างออกไปจากการขูดหินปูนธรรมดา การขูดหินปูนธรรมดาเนี่ยเราจะใช้เครื่องมือที่เป็นหัวขูดชนิดอุลตราโซนิกแต่ว่าการเกลารากฟันเนี่ยเราจะใช้เครื่องมือที่เป็นเขาเรียกว่าเป็น hand instrument นะครับจะเป็นเครื่องมือคมๆนะครับแล้วก็ คุณหมอก็จะลงเข้าไปในร่องเหงือกเนี่ยที่ลึกๆแล้วก็ขูดบริเวณรอบๆรากฟันนะครับเพื่อจะเอาหินปูนที่เกาะลึกอยู่ในบริเวณรอบ รากฟันใต้ขอบเหงือกเนี่ยออกมาให้หมด แล้วถ้าเกิดมีความรุนแรงของโรคมากๆนะครับอาจจะมีหินปูนเกาะอยู่บริเวณรอบๆรากฟันเนี่ยมาก การเกลารากฟันจึงเป็นการเข้าไปรักษาเนี่ยที่ต้องใช้เวลานะครับเนื่องจากจะต้องคุณหมอจะต้องใช้เวลาและความละเอียดอ่อนในการที่จะเอาก้อนหินปูนหรือว่าทำความสะอาดบริเวณรากฟันตรงนั้นนะอย่างดีนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็อาจจะต้องมีการใส่ยาชาแล้วก็มีการนัดเพื่อจะมาเกลารากฟันเนี่ยไม่ใช่ว่า1ครั้งเสร็จอาจจะต้องหลายครั้งนะครับเพราะว่าถ้าเกิดเราปล่อยให้มีหินปูนมากๆใต้เหงือกนะครับการทำความสะอาดโดยการที่คุณหมอทำให้เนี่ยไม่ใช่เรื่องง่ายและจะต้องใช้เวลาขั้นตอนสุดท้ายเนี่ยก็คือถ้าเกิดเราปล่อยให้สภาวะของโรคเหงือกของเราเนี่ยรุนแรงมากๆนะครับแล้วก็มีหินปูนอยู่ใต้เหงือกมากๆเนี่ยหมอก็อาจจำเป็นที่จะต้องทำการผ่าตัดเหงือกนะครับโดยการเปิดเหงือกแล้วก็เข้าไปที่ตัวรากฟันโดยตรงเลยก็คือเปิดเหงือกเพื่อจะดูว่ามีหินปูนอยู่ตรงไหนบ้างแล้วก็ใช้เครื่องมือเนี่ยไปทำความสะอาด เอาหินปูนออกไปให้หมดนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดเราดูแลสุขภาพฟันและเหงือกของเราไม่ดีนะครับในที่สุดเนี่ยอาจจะต้องถูกคุณหมอเนี่ยจับเปิดเหงือกผ่าตัดก็ได้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอยากจะให้ทุกคนนะครับดูแลสุขภาพฟันและเหงือกกันให้ดีนะครับจะได้ไม่ต้องเจ็บตัวไม่ต้องเสียค่ารักษาเยอะๆนะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์นะครับแล้วก็เป็นคำตอบสำหรับคนที่ถามกันมาว่าการขูดหินปูนธรรมดากับการเกลารากฟันต่างกันยังไง ก็ก่อนที่จะจากกันนะครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ติดตามช่อง Yimsuay Channel แล้วก็พบกับหมอเคนได้ใหม่ใน Yimsuay Channel คลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ